เห็นปะ
สวัสดีครับพี่ไมค์วันนี้พี่ไมค์มานำเที่ยวที่ไหนอะครับ
มีเสื้อที่ ที่
นำเที่ยวที่ไหนนะ
ใช่จ้ะ
ค่ายบางระจันนะอ่ะแล้ววันนี้จะมา ซื้ออะไรเป็นพิเศษไหมครับ มาซื้ออะไรเป็นพิเศษไหมครับ อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เดี๋ยวไปซื้อของเล่นมา เดี๋ยวรอภาคก่อนเลยเดี๋ยวรอภาคก่อน
อ๋อโอเคได้
ไม่เอาของเล่นเลยเอาเห็นไหมไม่มีอะไรในมือเลย
อ๋อไม่มีอะไรในมือเลยโอเคเพราะว่าจะมาทำไมจะมาซื้อใหม่หรือว่าไง
ซื้อใหม่
อ๋อ ดูไว้เป็นพวกอะไรล่ะ เคยมาซื้อของเล่นอะไรที่นี่ไหม เคย
เคย
คืออะไรเอ่ย
เคยไม่มากับพ่อ
อ๋อมากับพ่อ มากับตาปินด้วยอ๋อ ตาปินซื้ออะไรให้ ซื้ออะไร ที่บีบบีบ
ก็มีไฟแล้วมันจะ อันนี้มันบีบบีบบีบแล้วมันก็เด้ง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 แล้วมันก็มีไฟมีไฟไฟไฟ
อ๋อนึกออกแล้ว
ใช่นี่ตัวเองมัน
ให้นมแพะไหม
ให้แล้ว ไม่เอามันให้แล้วนะแล้วมันก็ร่วงลงมา
อ๋อให้มันแล้วก็ร่วงเหรอ ก็ต้องถือให้แม่น
ไม่เอาโอ้ไม่เอาดูสิ
แพะเออมันยืดคอมานะ แกะก็มี นี่กระต่าย กระต่ายเขาขายด้วยป่ะตัวร้อยสี่สิบไปเลี้ยงไหมเลี้ยงแทนพี่นิกกี้
ไม่
ไม่เอาอีก
ไม่จะ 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 ไม่จะซื้อของเลี้ยงใหม่ตอนนี้พี่ลักกี้อาย
อ๋อพี่ยากี้ตายถึงจะเอาไปเลี้ยงเนาะ
ใช่
อ่าไปเจอชาวบ้านบางระจันแล้วนักรบ ชาวบ้านบางระจันจะถ่ายรูปกับเขาเปล่าวันนี้
ไม่
เนี่ยนักรบชาวบ้านบางระจันถ่ายกับบ้าถ่ายป้ากับปืนใหญ่ด้วย ไม่เอาเหรออ้าว นี่มาดูดาบร้านนี้ป่ะ เอาไหมดาบไหม
มาเอามาเร็ว
อ่ะไปพ่อไปเดินไปพ่อไปเลือกให้แล้วนะดูสิ เอาเปล่าดาบป่ะ เอาอะไรดี กระบี่เย้ยจันทราเปล่า หวานเป็นในท้องเหม็นใช่ไหม พม่าออกมาเป็นพม่าอีก
ไม่ไม่เอาเอามังกรเขียวไง
อ่าอันนี้เป็นเชิญนมัสการขอพรหลวงปู่ธรรมโชติอันนี้ ฮะ
ขอไม่มีอาวุธ
ใช่ต้องให้อาวุธให้พ่ออันหนึ่งไงไม้อันหนึ่งพ่ออันหนึ่งไง ไม่งั้นพ่อจะสู้ไม้มือเปล่าได้ไงเนาะ พ่อมือเปล่าจะสู้ไม้ได้ไงไม้มีอาวุธครบมือเลยอะ ใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่ไม้จะเอาขวานฟันโพ่
โอ้โห
ขวาน ขวานมา
โอ้โห อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะมากันที่ อาคารศูนย์ ศึกษาประวัติศาสตร์นะวีรชนค่ายบางระจัน พี่ไมค์เคยมาหรือยังครับที่นี่ เออพี่ไมค์ลืม อะไรเนี่ยรบกันใช่ไหมพม่าโอ้โหถือดาบสองมือเลยพี่ไม้ นี่ไงครูค่ายพม่านั่นแหละ เนี่ยครูค่ายพม่าตรงเนี้ย อ่ามาเราก็เดินมาด้านในนะ ประวัติความเป็นมาจังหวัดสิงห์บุรีสมัยสุโขทัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มีเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ แนะนำสถานที่ แผนที่ท่องเที่ยว ของจังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวร้านค้านี่ไงที่การแสดงไงลูก เนี่ยเขาก็ฟันกันอย่างนี้เนี่ย ใช่ อันนี้ก็เป็นพวกอาวุธ อาวุธของชาวบ้านบางระจันไงสมัยก่อนที่เขาขุดพบอ่ะ ที่เอาไว้สู้รบกับพม่า ว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะมีมีดมีเคียว เก่าของสิงห์บุรี
น่ากลัวมาก
อันนี้เป็น ไหนบ้านไม้อยู่ตรงไหนอะ บ้านไม้อยู่ไหน <laughs> บ้านไม้อยู่ตรงไหนดูสิ
ป้าเขาเดี๋ยวจะออกแล้วอ่ะออกเนี้ย
ไม่ใช่ต้องไปทางนี้ ใช่ เอาระวังลื่นทางต่างระดับ อร่อยไหมครับ อร่อยกรอบดี เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ คอนเฟก เดี๋ยววันจันทร์ไปโรงเรียนกินข้าวเองนะกินได้เปล่าอันน่ะอันน่ะ
ข้าวเองเก่งจัง
เยี่ยมเลย อือหือ
ข้าวเองได้แล้ว
ยิ้มหวาน
มีทิชชู่เปล่า
ยิ้มหวานเลย อือหือ งำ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  ไม่งำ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  อร่อยดีครับ
แล้ว
คอนเฟก อือหือ
น้ำยังไม่มา
ยังอะสิรอคิวนิดนึงเนาะ
ใช่ ก็
กรอบดี อ่ะกินนมต่อ
หมดแล้ว
หมดแล้วเออหือ